สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พญาชำริดรักต่างวัย
มื้อนี้
วันนี้ตอนเช้าของวันที่เท่าไหร่เนี่ย
24
24นะครับผมเราเช้าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อืม
หลังจากภารกิจที่ในบ้านมินตา ซักผ้าซักแพรหยังอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว ก็มาหาแนวอยู่แนวกิน
แม่น มาหาแนวอยู่แนวกิน
ยังบ่ฮู้ว่าสิซื้ออีหยังนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดยามมื้อเช้ากัน ตลาดทุ่งศรีเมืองครับ เช้าของมื้อนี้ครับ มีอะไรบ้าง
อ้อโถหมักถั่วงามๆมันละ10
10 บาท 10 บาทเลย
มาละ10บาทคือหยัง
บาทนึงเด้
ครับสวนเรามาเองครับ มัดใหญ่ๆ10 บาทนะจ๊ะ
อ้าโถ
สามมัดยี่
สามารถ20
ครับสวนในทองมาเองครับสามมัด20 บาทได้ครับถั่วบ้าน
สามารถ 20 บาท
เลือกดูครับ
สามมัดสาว
ลองดู
สวยแน่นอนครับสามมัดยี่เราขายครับมัดละ10
ลองดู
บาท
ถั่ว
ครับถั่วครับถั่วนี่เอาไปตำเอาไปผัด ซื้อไปแล้วแล้วแต่คุณจะทำอะไรก็ได้หมดนะครับ สามมัดยี่สามมัดยี่แม่ตอนนี้ขายครับสามมัดยี่มัดใหญ่ๆ อะไรแม่ มาถึงนี่เลยนะแม่
ไปทุกตลาด
ไปทุกที่ ที่ที่มีคนซื้อผมเนี่ย อาจจะเจอมัดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ นี่สวยๆบีบดูครับ
สามมัด
อันนี้เป็นพันธุ์เขียวนะครับ หวานครับชิมได้นะจ๊ะ
ตลาด
อ้าว10 บาท10 บาทมาสามมัดซาวสามมัดซาว
ค่ะ
สวยๆเลยครับ เอาแค่20 บาทพอครับสามมัด
ไปแล้ว
มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาช่วยกันซื้อเลยนะครับ
เอ้า มื้อนี้มาเหมาหมักถั่ว
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
<laughs> มาเหมาหมักถั่ว
โอ้ยหอมทุเรียน
<laughs> มื้อนี้หยุดซะก่อนหมักทุเรียน
เมื่อวานกินแล้วมื้อนี้เบรกไว้ก่อน โอ้น้ำเพิ่มละลายขวดละ140 บาทเลย ว่าชอบไง เรื่องข้าวเหนียวมากพวกเรา
สี่หารลดเหลือ40นะครับ
มาเหมือนเดิม โอ้เก่ง
อยากไปบอก
<laughs> 300
นี่เห็ดนะ โอ้เป็ดก็มีเนาะ
เป็ดก็มี
ตัวละ300
ตัวละ300ก็ครับไปได้นะครับมันไป
อืม
ตัวนี้280ตัวนี้ตัวน้อย กินเป็ดหรือคือจะกินเห็ด
อืม
สละเอียดคือกันนี่
อืมบ่ นี่เห็ดนะ เห็ดขม
อันนี้เป็นเห็ดขม
แม่น
40 บาทถุงละ40 บาท
ถุงละ40 บาท
เอาหรือว่าเอาเห็ดบ่ เอาสละเอียด
อืม อัน
ไปก้อยก็ได้จานหนึ่งพอดี
น้อยๆไปก้อย แม่น
กินอิ่มหนึ่งพอดี ต้องสี่อย่าง
อันนี้ก็40 บาทบ่จ๊ะ
เออตัวนั้นละเฮ้ย
อ๋ออันนี้ยัง
อย่างอ่อนๆ
อ่อนๆ
เอาเห็ดหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็มีทางแต่ว่าเป็ดในตัวงามอยู่นะ
งามอยู่
ทางนี้ก็มีทุเรียนนะครับทุเรียนอะโวคาโดส้ม130แล้วนะครับทุเรียน รอบประมาณ2 108ด้วย คือวันนี้จะมาขาย โอ้อันนี้เห็ดบานเพอเวอร์เลยเนี่ย
อืมนี่ดอกใหญ่
ดอกไง
เห็ดดอกใหญ่เราซื้อเห็ดดอกน้อย
เออดอกน้อยคักกว่าดอกน้อยยำพุดพุด
นี่เป็ดอันนี้ก็มี
เป็ด400เป็ดไง
450
450 นี่เป็ด
อืม
นี่มีหมกหุ่นเห็ด
ป๊าโถ
คล้ายๆแห้งแห้งอันเนี้ย ใหม่ๆงามๆเลย
ผมจ้ะกิโลละ100
มีข้าวหลามข้าวหลามป่ะ
กิโลละ100นี่เห็ดขมอะ
เป็นกิโลละ100เลย
แต่ว่า
ฤดูกาลนี้คือหมกม่วงนะครับ
เห็นมะม่วงแล้วก็เลยบ่ <laughs> ลางเทื่อบ่คิดอยากเลย
เจ้าดินเพิ่นมาขาย
105 บาท
เพิ่นมาขายหมากไม้ ต้นไม้ ข้าวเลย
อืม
ต้นไม้
อันนี้ต้นอันผักชะอมเนาะ
ผักเสาผักเน่า
ใบไม่เล็ก
ต้นไม้กินไม้ประดับ เงาะ เงาะมังคุดหมากไฟใหญ่ มีหอดจักรจันทร์มาขาย จักรจันทร์แจงแจงแจงออกง่ายๆ
<laughs>
แบบ เอา
อืม
สองแบบนี้
ไข่มดแดงก็มี
แป้ง50ไข่50ทำไมมันสั้นไป
อืม
ขอโทษ
ไก่โคตรเลย
3 อย่าง 50 บาทนะคะเอาอย่างบ่ค่ะ
เนื้อ6 ห่อ 40 บาทครับ 30 บาทครับ หมูเนื้อรวมกันได้นะครับ6 ห่อ 40 บาท ส้มหมูส้มเนื้อ6 ห่อ 40 บาทครับ ส้มหมูส้มเนื้อรวมกันได้นะครับ6 ห่อ 40 บาทครับ
จ้า ลองเราเอาไปกินเอง ลูกละ10ค่ะ นั่น6 ตัว ได้ค่ะมะละกอก็50ค่ะ
ซื้ออันนี้ไปกิน
โลละ10 บาท
แม่น
เอาไหนบ้างคะ อันนี้10 บาทจ้ากำละ10ข้าวจ้า
ไป ย่างกลับเลยบ่ โอ้นี่ปลาหยัง
ป่า
ฮะ
น้ำขังนะครับมีเราฝนตก เมื่อวานเขาไปซื้อทุเรียนอยู่ครับ
แม่น
เบิ่งดูเรามาบ่มื้อ
<laughs>
ลุยน้ำนิดหน่อยนะครับ
มาแล้วก็นั่งอยู่หั่นบ่แม่น
อ๋อ
เด้เสื้อสีฟ้าหั่นเด้
ทุเรียนเฮาซื้ออยู่แถว
แม่น
โอ้ยเนี่ย ต้น
จะกินจังไหนแต่ไม่อ้วนใช่ไหม นี่ไง จะผอม เป็นไข่สามมื้อ
50 บาทเว้ย
อืม
เฮ้ย ปลาอะไร ไปไหนนะไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ย
โลละ 150 บาท
อันนั้นปลาคังค่ะ
ปลาบึก
อยู่นี่เดี๋ยวน้ำตาลจะลงมาอีก29
โลละ 250 บาท
โอ้ขายนี่
ขายข้าวมันไก่แทน
ที่ไปเบิ่งเนาะ
ลูกได้ช่วยถือไหม
ย่างกลับมาฮอดประจันแล้ว
อืม
โอ้ ฝนจะมาอีกแล้วนะครับผมก็คงจะต้องรีบกลับเพราะว่าย้านฝนตกนำทาง
แม่น ย้านฝนตกห่ำ
เพราะว่าเราเอามอไซค์มานะครับ
น้ำเปล่าเย็นๆขวดละ5 บาท5 บาทครับ
แม่ค้าแม่ขาย ขายทุกอย่าง
น้ำเปล่าเย็นๆขวดละ5 บาท5 บาทครับ
นี่ซื้อไข่
ปลาลูกคอกก็ไม่ อ๋อซื้อไข่
ซื้อไข่
น้ำเปล่าเย็นๆขวดละ
เอาหนึ่งแผงค่ะ
ซื้อไข่นะครับ ซื้อไข่หนึ่งแผง ไข่ไก่เบอร์3 125 บาท
ไป กลับ
ออกมาที่เก่าหม้องเก่าละ
แม่นของเก่าแล้ว
ได้หยังแหน่มื้อนี้
ได้ไข่หมดไป 200 บาท
ไข่ แผงหนึ่งหมักมะระแล้วก็
แม่น
เห็ดนะครับอันนี้เป็นเห็ดขมแล้วก็มะขั่ว20 บาท
แม่น 200 บาทได้ส่ำนี้เนาะ
เจ๊ 200 บาทนะครับ200 บาทได้หลายอยู่มื้อนี้ได้หิ
แม่น หิวจน
วจน เมื่อยแขนเลย
นิ้วมือจนอันนั้นเขียวเบิด <laughs> สำหรับคลิปนี้
เอา สำหรับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เจอกันคลิปต่อไปเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเนาะทุกคน
ครับ
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อบ๊ายบาย
สวัสดีครับ